หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน ต้องมีมาพร้อมแหม อิหยังก็ได้ เอ้ย คันบ่มีบังน้อยมาแกะแก่มันสิเฮ็ดเวียกได้ซั่นบ่เนาะคน นะอยู่นี่บักละ เนาะกวดน้ำตัวนี้ หอยมันแม่นบ่เนาะ หอยบ่แม่นได้เฮ็ดแนวนี้เบิ่งมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ เบิ่งกันนะ ข้าสั่นมาเห็นแบบ โอ้ย บ่ไหวเด้ ยายนี่มามันชอบ เทของกูถิ่ม นะ ซ้ำหัวยายจงมันสิซ้ำหัวพ่อใหญ่แสงวะ บักไส้แสงนี่โว้ย มันสิมาใส่หัวท่าน นี่ เออจังสีนะแม่ บาดนี้มึงบาด จังสีจังสี มันจังสีถือ นี่ นี่ โอ้ย ลองเบิ่งเสร็จแล้วบาด เนี่ย เอ๊ะ <laughs> ภาษา ซ้ำหัวไม่จุง เนี่ย ตั้งไว้เฮี้ยงกันนี่ เออเนี่ย โลดบาดนี่ ในการ นั่นสินะแม่เว้ยเออ เฮ็ดเวียกได้บาดนี่ บ่มีบังน้อยมันก็เฮ็ดเวียกบ่ได้แหล้วเนาะ หาว่า โอ้ เอา สมแขวซะเนาะ แก่จักหน่อยก่อนแก่จักหน่อยก่อน บ่ได้เด้ เฮ้ย เฮ็ดเวียกกันจังซี่ล่ะคันบ่มีแนวแก่มันก็บ่คือเนาะ
เอา เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ ป๊าดมาเฮ็ดเวียกก็มีอัน ขวดน้อยมานั่งเฮี้ยงเนาะ โพดแล้วเจ้านี่
ก็มาแก่นี่ล่ะเฒ่า เนี่ย เจ้าสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยนี่บ่วิธีเฮ็ดเวียกเจ้า
<laughs> โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้สร้างเฮ็ด
โพดแล้วขาดบ่ได้เลยเนาะ
โอ้ เนาะ ก็เงินเจ้าเด้อล่ะ ขอมาได้ก็มาซื้อนี่ เจ้าสิมาเทถิ่มเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ข่อยบอกว่าให้งด ให้เข้าพรรษางดนำบ้านนำเมืองเพิ่นแหน่ ก็ยังมาลอยลี้กินอยู่
โอ้ย เนาะ ก็มันอยากหั่นเด้ซั่นน่ะ มันก็อดบ่ได้เนาะ
มันสิใจขาดอยู่บ่
โอ้ย มันก็บ่ขาดล่ะ เห็นว่าก็ได้ เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
ให้ข่อยถามเจ้าแหน่
ถามอีหยัง
มื้อคืนนี่แม่นเจ้าไปไส
เฮ้ย ข่อยก็ออกไปนอนนากับลูกเนาะ เจ้าตั๋วเว้าให้ข่อยไปนอนไสก็ไปแหม ข่อยก็ไปตั๋วเนาะ
ออกมานอนนา
เออ
โอ้ย เจ้าอย่ามาเว้าเป็นปานนั้น ข่อยนำออกไป เห็นแต่มุ้งปิวเวินเวินอยู่บ่มีคน สิมาว่านอนนาจั่งใด
โอ้ย เฒ่า เจ้าก็เว้าไปเนาะ อันมุ้งปิวเวินเวินบ่แม่นหยังเด้ ข่อยเห็นเจ้ามา ข่อยว่า โอ้ มันผู้ใดเนาะมานี่ ข่อยเลยทำท่าหายโตลองเบิ่งหั่นนะ เออ ข่อยก็อยู่ในมุ้งหั่นล่ะ มันสิไปไสเดี๋ยวนี้ อุ้ย เจ้าก็ได้
ป๊าด เจ้าใช้วิชาหายโต เอ้า เจ้าว่าเจ้าหายโตได้ ข่อยนุ่งเสื้อสีหยังมามื้อคืนนี่
ห่วย ข่อยว่ามันสีแดงเด้เฒ่า สีแดงหั่นล่ะ
เออ เจ้าคือจื่อได้
ห่วย บ่จื่อได้จั่งใด ข่อยเห็นคักๆ เนาะ สีแดงหั่นล่ะ
นุ่งสิ้นหยังเอา
ห่วย สิ้นก็สีแดงคือกันเด้
ป๊าด เห็นฮอดข่อยใส่ชุดแดง
เออ มื้อคืนนี่แหม มันแม่นบ่ซั่น ข่อยก็หายตัวอีหลีล่ะเฒ่า เจ้าอย่าไปเว้าจั่งซั่นจั่งซี้เฒ่า โอ้ย ข่อยลองเบิ่งซั่นดอก ข่อยได้วิชามาใหม่
เก่งเนาะ สำเร็จแล้ววิชานั่น
โอ้ย ก็สำเร็จตั๋ว
เจ้าอย่ามาตั๋วข่อยพ่อเฒ่าแสง ข่อยบ่แม่นหัวเล็กเด็กน้อย
เอ้า
เจ้ากับลูกนี่ สอนให้ลูกตั๋วข่อยพร้อมเจ้า
อุ้ย สิสอนจั่งใดเดี๋ยวนี้ มันมาสิตั๋วเป็นเนาะลูกเจ้า
ข่อยฮู้เบิด เจ้ากับลูกหั่นเข้ากันปานหยัง
เฮ้ย อย่าไปเว้า เข้ากันจั่งใดเนาะ
เอาเจ้าตั๋วข่อย ลูกก็ฮู้ เจ้าไปหยังมาหยังมันฮู้เบิดบักมอด มันสิบอกข่อยบ่เท่านั้นล่ะ เจ้าอย่าไปหัดเฮ็ดจั่งซั่นแหม สอนลูกสอนเต้า
เฮ้ย บ่แม่นดอก มันบ่เคยตั๋วเด้บักมอดหั่นน่ะ เจ้าอย่าเว้า ข่อยก็บ่เคยสอนมันจักเทื่อ เออ ว่าให้ตั๋วจั่งซั่นตั๋วจั่งซี้ เจ้าอย่าไปเว้าเว้ย โอ้ย งึด
มันบ่เคยตั๋ว เบิ่ง ข่อยสิถามมันเบิ่ง
เจ้าสิไปโทรหามันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า เจ้าว่ามันบ่เคยตั๋วเนาะ
อุ้ย มันสิตั๋วอีหยังเนาะ
ฮัลโหล มอด
อิหยังแม่
มึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ก็อยู่นาพี้แหล้ว
มึงเห็นพ่อมึงบ่ กูบ่เห็นพ่อมึงแต่มื้อคืนนี่
ผู้ใดกว่า
พ่อมึงนั่นแหม
โอ้ ลาวสิไปไส ลาวก็อยู่นากับข่อยนี่แหล้ว
เดี๋ยวนี้ลาวอยู่นานำมึง
แม่น
มึงบอกลาวเข้ามาหากูแน่
เอ้า สิบอกลาวเข้ามาหาเฮ็ดหยัง
มีแนวสิเว้านำ
ให้ไปหาเจ้าอยู่ไสบาดนี่
พุ้นล่ะ อยู่ท่งหม่องเก่าพุ้น เถียงนาน้อยพุ้น
โอ้ เจ้าสิออกมาหาอีพ่ออยู่ท่งพี้
เออ
เออ บ่ยากดอก เดี๋ยวข่อยสิถ่าอยู่พี้ล่ะ บ่ให้อีพ่อเข้าไปในบ้าน เจ้าฟ้าวออกมาเด้อซั่น
เร็วๆ เด้อ
ได้ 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 ลาวนอนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เออ ตื่นแล้วฟ้าวบอก แค่นี้ละ เป็นจั่งใดลูกเจ้า ตั๋วบ่ โพดโพทั้งพ่อทั้งลูก จับบ่ได้ ไล่บ่ทัน บ่มียอมรับ นั่น มันโทรมาแล้ว รับแหม
โอ้ย อ๋อ
รับเดี๋ยวนี้ เว้าดู
โอ้ย
ฮัลโหลพ่อ อีพ่อ เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ อีแม่ลาวโทรมาหาข่อยว่า ลาวนำหาเจ้าตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงเลย บ่เห็นเจ้าเด้เดี๋ยวนี้ ข่อยบอกว่าเจ้าหั่นอยู่กับข่อยอยู่นา ลาวเลยบอกว่าให้ข่อยพาเจ้านั่นออกไปหาลาว ลาวว่าหั่นน่ะ
อ๋อ ลูกเอ้ย บ่จักความสิเว้าดอก โอ้ยเนาะ
ห่วย เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
บ่เป็นหยังล่ะ
อีแม่ลาวโทรมานำหาข่อยนี่น่ะ กับเจ้าหั่นน่ะ ว่าได้อยู่นำกันบ่ ข่อยบอกอีแม่ว่าเจ้าอยู่นานำข่อย
โอ้ย จักผู้ใดสอนมึงตั๋วมึงต้มน้อ กูก็บ่ได้สอนมึงเด้อ
เอ้า ผู้ใดสิสอนตั๋วสอนต้มอีหยังอีก เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เนาะ ซ้ำนี่ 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 อย่าไปเว้าหลายหลาย โอ้ย ซ้ำนี่ล่ะ
เออ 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 เดี๋ยวข่อยออกไปหาเจ้าอยู่นาเด้อ เดี๋ยวอีแม่ลาวสิออกมาก่อน ซ่วยเด้
เป็นไดคะ โอ้ย พ่อดีเด่น
โอ้ย ข่อยก็บ่ได้สอนมันตั๋วมันต้ม เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ย โพดหลาย
คันเจ้าบ่สอนบ่บอกมันพาลูกตั๋ว มันมาสิกล้าตั๋ว
ที่จริงมันนี่ก็บ่เคยตั๋วเคยต้มดอกหวา แต่ว่ามันมื้อนี้มันเป็นหยังมันยังไปเว้าจั่งซั้นบุนี่
มันก็สิคิดว่าแม่มันโง่ ตัว พ่อมันนั่นแหละก็สิว่าตัวโลดแม่มึงเราจับบ่ได้ดอกเราบ่ฮู้ดอก
ข้อยบ่เคยเว้าจักเทื่อดอกเฒ่าเจ้าก็อย่าเว้าไปหลาย
โอ้
อุ้ยเนาะ
โอ้เจ้านี่ มันบ่แม่นธรรมดาแล้ว
บักอันนี้ก็จักมันโทรมาหาแตกหยังน้ออุ้ย มันพอแห้งกับกูเดียวนี่ เออเฒ่า เฮ้ยเนาะ
แม่นหยัง
เจ้าอย่าเว้าเถาะเรื่องนี่
เดี๋ยว เจ้านั่งอยู่นี่เดี๋ยวข่อยสิไปลี้เบิ่งจักหน่อยมันสิมาหาเจ้า อย่าบอกมันนะว่าข่อยอยู่นี่ ข่อยสิเบิ่งแผนหมู่เจ้ามันสิไปฮอดไส ตายแท้ละเจ้ามื้อนี้
โอ้ยมันเหลือสิมาเค้นเอาจนได้ตัวนี่ยายนี่ก็ได้โอ้ย บักอันนี้ก็สร้างมาโทษเอาตอนนี้โอ้ย เฮ้ยน้อตกใจเด้ จักแม่มันสิเว้าจั่งใดบาดนี้
โทรหาอีแม่จักคราวก่อนนะโอ้ยแฮ่งฟ้าวแฮ่งลน ฮัลโหลอีแม่เจ้าออกมาแล้วบ่นี่
เออออกมาแล้ว
ใกล้ฮอดแล้วบ่นี่ข่อยออกมาหน้าแล้วเด้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้ออีพ่อเลาก็อยู่นี่ล่ะ
เออมึงอยู่นำกันแม่นบ่กับพ่อมึง
ก็อยู่นี่ล่ะเลาบอกข่อยอยู่นี่ว่าให้เจ้าฟ้าวออกมาเลามีธุระนี่นะ
เออ กำลังฮอดนี่ละ
เออเอาสั่นพ้อกันอยู่หน้าสั่นอีแม่
เออ
เป็นอีหยังวะมื้อนี้วะ โทรหาอีพ่อตั้งหลายสาย อีพ่อก็เป็นบ่อยากปากบ่อยากเว้า เว้าให้ลูกว่าตั๋วจั่งซั้นจั่งซี้ผู้ใดสอนมึงตั๋ว จักละ เลามาก็ฮู้กันดอกเว้ย
อีบาดจักมันมาเฮ็ดหยังดอกกูก็งึดหลาย
โอ้ย ข่อยแฮ่งฟ้าว
ฟ้าวอิหยังกะด้อกะเดี้ยเดี๋ยวนี้
โอ้ฟ้าวจั่งใดอีแม่เลาโทรมาหาข่อยว่าเห็นเจ้าบ่ ตั้งแต่เช้าเลาว่าล่ะนำหาเจ้าบ่เห็นนั่น ข่อยก็เลยบอกว่าเจ้าหั่นอยู่นำข่อยอยู่นาข่อยว่าน่ะ
มึงอย่าเว้าดังหลาย
เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้น่ะ
เฮ้ยเนาะจั่งซี้แหล้ว
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดสอนผู้ใดบอกให้มึงตั๋วมึงต้มเดี๋ยวนี้กูคือบ่ได้สอนจักเทื่อ
เอ้า
เว้าไปมึงก็ได้
เป็นหยังอีกเจ้ามื้อนี้ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยพ่อข่อยละฟ้าวนำเจ้าว่าซั่นเดะเดี๋ยวนี้ข่อยขี่รถมาน่ะเขาละฮ้องนำข่อยแตกบึ้นๆอยู่ฟ้าวไปหาพ่อบอกเขาว่าน่ะ
ซั้นแหล้ว โอ้ย ฟ้าวที่แล้วกูนี่มันสิตายมึงรู้จักบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยจักแม่นเป็นหยังดอก ข่อยคิดนำเจ้าซื่อๆได้ข่อยเลยฟ้าวออกมา โอ้ยเนาะ
ก็จังซั่นแล้ว
เมื่อคืนนี่เจ้าไปไส
โอ้ย
อีแม่คือว่าเจ้าบ่ได้นอนเฮือนเมื่อคืนนี่
โอ้ยเนาะมึงมาถามกูจังซี่กูสิตอบมึงได้จังไดเดี๋ยวนี้มื้อนี้ ตอบบ่เป็นดอก
โอ้ยโพดเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ มันว่ามันบ่เคยตั๋วลูกก็ได้ จะแม่นกูจับได้คาหนังคาเขาคักซะ มึงมื้อนี้ล่ะมึงมื้อนี้ล่ะมั่งมื้อนี้ล่ะ
เลาล่ะโทรถามข่อยเด้เดี๋ยวนี้ว่าเจ้าหั่นไปนอนไสไปไส
กูก็นอนอยู่หน้านะมึงหั่นตัวเนาะหาเว้าหลาย
นอนอยู่นานำข่อยจั่งใดข่อยนอนอยู่เรือน
โอ้ยเนาะ โอ้ยจังซี่ล่ะ มันก็เว้าไปบ่คือกันเลยคอกูสิขาดอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้าเป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังล่ะ จื่อได้บ่กูเว้าให้ฟัง มึงก็อย่าเอามาเว้าดังหลาย
มันเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูนี่มันสิตายแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยจักแม่นอีหยังดอกเจ้าเว้ย
สั่นแล้ว
เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้เว้าดีๆดู แล้วมุบมิบมุบมิบอยู่ย้านแต่ไผได้ยินอยู่นี่
มึงจะแม่นกูจับได้คักซะมื้อนี้ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยตั๋วกูคัก กูสิเอามันมุนอุ้ยปุ้ยมื้อนี้ล่ะ มันกันนะ กูมาสูนเด้อเนาะ
มึงก็อย่าเว้าดังหลายแม่แม่มึงมาแล้ว
ผู้ใดเกาะ
แม่มึงพูดมาแล้ว
ว้าย
ใส่ล่ะใส่ล่ะบักมอด
อีแม่ละ
โอ้แล่นลัดกันไว้ปานหยังเนาะ
อิหยัง
ว่าจังไดเจ้าลูกเจ้าว่าจังไดสูสองคนนี่
ข่อย
ร่วมหัวตัวกูกะคักเนาะ
ผู้ใดตัวข่อยก็ออกมาเสียหญ้าตอยู่นี่
เสียจังไดมึงว่าพ่อมึงอยู่นะมึงแม่นบ่
แม่น
เราอยู่ไสพ่อมึงอยู่ไส
เราก็อยู่นานี่ดิ
เออ คัก
เอ้าเจ้ามาทางใดรถจอดไสคือบ่เห็น
กูอยู่นี่แต่ที่แรกแล้ว
เออ
มึงโทรหาพ่อมึงกูก็อยู่นี่ล่ะ
เออ
กูสิเอาจังไดดีเนาะ
อีหลีบ่พ่อ
มันก็อีหลีตัว
เมื่อคืนนี่กะบ่ทันได้ชำระอยู่ว่านอนอยู่หน้ากะบ่ได้นอนสูพากันไปไส
กูบอกแล้ว
เจ้าไปทางไหนเมื่อคืนนี่
ก็จังว่ากูใช้วิชาหายตัวเบิ่งซั่นดอก
ฮันดิเราใส่วีซ่าหายตัว
กูลองเบิ่งว่ามันสิเห็นบ่ซั่นดอกแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายอีกแล้วหายอีกแล้วก่อนสิได้เลือดย่อย เอาจังไดดีวะ บักมอด
อิหยัง
มึงเลือกเอาละบ้างพ่อมึงกับกูมึงสิเลือกเอาไผ
ข่อยบ่อยากเป็น
มึงสิซอยพ่อมึงหรือมึงสิซอยกู
ข่อยบ่อยากเป็นลูกกำพร้าแหม
เออมึงสิได้เป็นเดี๋ยวนี้ล่ะต่อไปนี่ล่ะ กูเบิ่งแล้ว อยู่นำกันบ่ได้แล้วคันสิเป็นจั่งซี้
โอ้ยเฒ่าเจ้าก็อย่าพูดหลาย ก็เจ้าเป็นผู้บอกข่อยเองเนาะว่าเจ้า ว่ามึงสิไปไสก็ไปโลดมึงสิไปนอนไสก็ไปโลดข่อยก็ไปตัวจามเจ้าบอกเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
มานอนกลางไว้ผู้ใดมุงคนบ่อยู่กลางไว้ไผ
โอ้ยก็กางไว้ซื่อๆนี่ล่ะเฒ่าเออเจ้าก็อย่าโพดหลายเห็นว่าก็ได้ กางไว้นี่ก็ห้าม ข่อยมาข่อยก็มานอนข่อยก็ไปหา เล่นนำหมู่อยู่พุ่นเนาะ
อีพ่อ เมื่อคืนนี่เจ้าไปไส
นั่นแต่บักมอดมันก็ยังบ่ฮู้
มันก็ไปเล่นนำหมู่หั่นเด้ซั่นน่ะ
เอ้าไปเล่นนำหมู่เจ้าก็คือบ่บอกอีแม่ว่าเจ้าไปหาหมู่ซั่น
เอ้าก็แม่มึงไล่กูหนีเนาะเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ ไล่กูไปแล้วกูก็ไปตัวไปหาหมู่แม่
เอา
นั่นดิ
กูก็บอกว่าสิไปทางใดก็ไป กูบ่อยากเห็นหน้าอีกแล้วจังไดจังออกมากูก็นำมาบ่เห็นบัดนี้เห็นแต่มุ้งปิวเวินๆอยู่
เป็นหยังบัดนี้เห็นมุ้งปลิวมันเป็นหยัง
มันบ่มีคนนี่แหละคนมันไปนอนไสกูว่า
เว้าจั่งใดเจ้าก็บ่ฟังเนาะก็ยังว่าไปเล่นนำหมู่ เฮ้ย จักสิให้ข่อยเว้าจั่งใดเนาะข่อยก็เว้าหมดแล้วก็หมู่ชวนไปข่อยก็ไปแล้ว
อีแม่นั่งก่อนอีแม่
บ่ไหวแล้วความดันกูขึ้นแล้ว
แล้วเจ้าสิเอาจั่งใดบาดที่นี่
กูต้องอบรมใหม่พอมึงนี่คันสิอยู่กันต่อไป เลิกให้เบิดนิสัยใดที่กูบ่มัก สิเฮ็ดได้บ่
โอ้ยเฒ่า
มึงก็คือกันมึงอย่าก็จะไปเชื่อพ่อมึงคักหลาย พ่อบอกให้ตัวหยังก็ตัวตัวแม่บัดความเงินนี่นะขอกูพี่
มันก็เอานำข่อยอยู่เดะล่ะ
นั่น
เจ้าคือส่งอารมณ์โมโหส่งศูนย์แท้เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอาบ่สูนจังใด
มึงก็เว้าซอยกูแหน่หมด
เงินขายปาล์มขายยางเคยได้หลายๆเดี๋ยวนี้ มีแต่ว่าฝนตกฝนตก ยางบ่ได้กรีดมันแม่นบ่
บ่แม่นว่าพ่อใหญ่พลผัวเก่าเจ้ากลับมาแล้วเลยเป็นจั่งซี้บ่ ข้อยฮู้อยู่เด้อ
นั่น
ข้อยเว้าสู่อีพ่อฟังแล้วเมื่อวานนี่
นั่น
ว่าผัวเก่าเจ้าหั่นกลับมา
โอ้ย ได้กันเทื่อสองเทื่อนึงเขาบ่ได้เอิ้นผัวดอก
บ่
เออ เจ้าคือสิว่าจั่งซั้นบาดทีนี้
ว้าย กูหาก็ฮู้จักหมดเอ้ย ตอนมึงมาเอาเงินนำกูนั่น
ก็นั่นล่ะข้อยพาอีแม่ไปซอยงานเฮือนดีเมื่อวานนี่เบิ่งดูเลากินข้าวหั่นน่ะกินคำน้อยๆส่ำนิ้วก้อยเอามือปิดปาก ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่
นั่น
ปกติหยังคุยกินมีแต่คำพาวกำปั้นนี่
ปานนั้นมาเว้าให้แต่เฮาเด้เดี๋ยวนี้เฮาเลยบ่ได้ไปจักเทื่ออุ้ย
โอ้ยอันกินข้าวกับคนบักหลายมีแต่ไทแขกเนาะมึงสิให้กูกินเฮ็ดคืออยู่เฮือนนี่บ่
บ่ดาไทเขียข่อยก็บ่ได้ว่าหยังดอกอันเอามือมาปิดปากเฮ็ดคือผู้สาวส่ำน้อยนี่มันแม่นหยังซั่น
ก็จั่งซั้นแหล้ว
สูอย่ามากลบเกลื่อนความผิดเจ้าของ
ก็บ่แม่นว่าพ่อใหญ่พลผัวเก่าคืนมาบ่
เออ มาเขาก็มาถามข่าวถามข่าวซื่อๆนี่ล่ะ
ถามข่าวถามข่าวข่อยได้ยินอยู่นะ พ่อใหญ่พลเราถามว่าอั่นคันข่อยบ่มีครอบมีครัวนี่ เจ้าบ่มีครอบครัวนี่เฮามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะเฒ่าได้ยินอยู่นะ
นั่น เอาปานนั่นบ่ได้นี่บ่
แม่น
อู้เนาะเจ้าก็ได้
คนหูจักกันก็ถามข่าวกันจังซั่นตัวบักอันนี้ก็ได้
มันแม่นอยู่บ่พ่อ
ว้ายถามข่าวกันมันแม่นบ่สิไปถามข่าวกันหยัง คักแน่เสียเนาะ คนถามข่าวถามข่าวกันมันบ่ได้ถามโดนปานนั่นดอก
เอา
อันนี้ไปหมดมื้อหมดคืนก็ยังสิว่ามาเว้าให้เฮาอยู่
นั่น
เอาเรื่องนี้ล่ะพ่อมากลบเกลื่อนความผิดเฮาเถียงอย่างเดียวพอ
มันบ่ได้ย้านเด้อคัน อันซ้ำผัวใหม่นี่ผัวเก่านี่
เห็นว่าอีพ่อข่อยผู้ให้พ่อใหญ่พลผู้รอนั่นข่อยก็รู้ตนพ่อข่อยอยู่เด้อ
เออ กะสันชูก็อยู่นำกันนี่ล่ะ
คักหลายเนาะคันได้คุยกับผัวเก่าหั่นเนาะ อันผัวรอๆน่ะเนาะ
เอาเขาก็ดูดีเด้ล่ะ
อีพ่อดูบ่ดีหม่องใดบาดนี่
อีหยังกูก็เฮ็ดให้ อีหยังกูก็อันนั้นให้ แม่นที่ไร่ที่นากูก็ยกให้หมดแล้วอีหยังก็ได้เป็นชื่อของเจ้าของหมดแล้ว
พ่อมึงอันกินก็กินเหล้าขาว เขาก็กินเหล้าสีเหล้าอันนั้นพุ่น
อื้อ
กินไว้
ข่อยกินเหล้าสีก็ได้มันมาสิยากกะสิให้ข่อยกิน
ถามข่อยไปข่อยสิซื้อให้กินบ่ เงินอยู่นำไผ
ซั่นแหล้ว เงินก็อยู่นำเขา กูสิกินหยังล่ะบาดนี้
จากนำเจ้าแล้ว
ซื้อให้แต่ผู้อื่นกินยามกูอยากกินบ่ให้กูกินจังซี่แล้วมาก็มาเทถิ่มของกู
เทหยังถิ่ม
เหล้าหั้นแล้ว
ไหนเหล้าขวดไหน
เหล้ากวดไสล่ะเทถิ่มแล้วก็หนีเอาหนีล่ะ
ว่า
ก็อย่าดอกกูบ่เสียใจดอกให้มันเทโลด
โอ้ ข่อยหิวน้ำเว้ยกินน้ำเด้อ
กินโลด น้ำอันนั้นดอกน้ำ
เหล้า
ว่าแล้ว
ขวดเหล้าเลยนี่บ่แม่นน้ำ
กูเททิ่มซะเพราะมันหัวยุ่มยุ่มบ่ได้แท้มันเทมาใส่ขวดนี่ไว้
เจ้าเทียนเหล้าใส่ขวดน้ำเปล่าบ่
โอ้ยกูก็ย้านแม่มึงเทถิ่มมันละ มึงก็ยังมาเฮ็ดอยู่จังซี่อยู่ให้เราหูจักอยู่
ข่อยสิฮู้บ่ว่าเจ้าเทเหล้าใส่ขวดน้ำไว้
สิขาดได้บ่เรา
จังซี่ล่ะ มันละเปลี่ยนหมดเอา สู่คนเอาโลดกูก็เลยสิบ่ได้กินอีหยัง คันยามกูอยากมาเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
โอ้ ข่อยก็จักสิเว้าจั่งใดกับผู้เจ้าล่ะล่ะ
ก็ไปขอเงินแม่มึงแม่มึงก็บ่ให้ อยากสิแตกก็ไปหาเส้นกินกลางบ้านพุ่น
เว้ากันเอาโลด พ่อใหญ่พลมาแล้วเจ้าก็ย้ายเขียวบาดที่นี่
เออ คนเฮามันก็มีหม่องสิ้นสุดอยู่เด้
มื้อวานนี่ข่อยเว้าเลย พ่อใหญ่พลนั่นเราบอกว่าเราสิมาซื้อที่ซื้อทางอยู่ข้างหน้ายายเขียว เจ้าสิว่าจั่งใดบาดนี่
สิมาซื้อนี่
เออ
เฮ้ยกูบ่อยากเว้าเว้ย
ก็ดีตัวยายเขียวขาย
มันแพงปานใดเดี๋ยวนี้นาอยู่เลาะนี่
จักแล้ว
เจ้าสิซื้อบ่
ซื้อแล้วคันมันเขาขายน่ะ
เอ้ยสิไปสู่เขาบอกเขากวาดซื้อเบิดแล้วแถวนี่
เนาะ
โอ้ยแม่เอ้ยเจ้าก็ให้อภัยอีพ่อเนี่ยเราก็หัวตะเฮ็ดผิดเทื่อนี้บ่แม่นบ่
โอ้ยเฮ็ดมาตลอด
เอา
มึงบ่เคยเห็นติ ตั้งแต่สูน้อยๆพุ่นจนถ้าสูใหญ่แล้ว
อีพ่อแล้วเฮ็ดผิดอยู่สองเทื่อเท่านั้นแหละเนาะพ่อเนาะ
เทื่อใดแน่
ผิดแล้วก็ผิดอีกนะพ่อเนาะ
คักกูน่ะคัก กูสิปล่อยให้อยู่นำกันอยู่ดอก
คำเว้าล่ะคือ ไล่พ่อกับลูกอยู่นำกัน ปะที่ไปวัดไปว่าหั่นเนาะพ่อเนาะ อธิษฐานขอให้พ่อกับแม่นี่ได้อยู่นำกันทุกภพทุกชาติไปพู้น
นั่นแหล้ว
โอ้ยอันนั้นมันแต่กี้เดี๋ยวนี้กูเปลี่ยนแล้ว
จังใด
เปลี่ยนจังไดเดี๋ยวนี้
ไหว ชาติใดชาติใดก็อย่าให้พบให้พ้อกันอีก
เว้ย พ่อ
มันเป็นน้ำหยังล่ะมึงว่ากูว่าเป็นน้ำบัก พ่นนี่เด้มันมาเดี๋ยวนี้
แม่น
อันมันเบ้าจังซี่
ตะกี้อีแม่เราบ่เคยสิมาขึ้นเสียงใส่ลูกใส่ผัวปานนี้เด้อ
รถบัสโสผิดเอาจนได้
เอามันมีบ่มันมีหลักฐานบ่ คันว่ามาเฮ็ดเวียกนี่ก็ให้มานี่ คันว่าลูกบ่เคยตั๋วก็ ตั๋วบ่บาดนี้ตั๋วบ่
จั่งซั่นล่ะอันกูว่า เฮ้ย
เป็นย้อนพ่อใหญ่พ้นนั่นล่ะข่อยว่า ข่อยสังเกตแล้วหมู่บ้านนั่น กินข้าวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนข่อยอดถามบ่ได้เนาะ
เป็นจังซั่นบ่
เพิ่นว่าฮักแรกแท้เพิ่นว่า
โอ้มันบ่ลืมเนาะ
เอ้า
โพดแล้ว
ก็สิคือยายเขียวอั่นฮักแรกพ่อหั่นล่ะ
เจ้าก็ยังบ่ลืมจักเที่ยเนาะยายเขียว
โอ้ยเห็นว่าหน้าอยู่ใกล้กันข้อยก็บ่ใครได้ไปหาเล่าจักเทื่อดอกมีแต่เล่าน่ะมาหา
โอ้ยกำลังสิรอดจักบอกอีหยังดอก
โอ้ย หากมันชวนกูเว้าเนาะ
โอ้ยเงือดแฮง
นี่ละนี่ละมันสะสมกูสะสมมาจักปีแล้ว มันล้นแล้วในใจกูนี่มันล้นแล้ว มันอิ่มมันพอ มันคือสิถึงวาระละล่ะ
ถึงว่าละหยังเท่าเดี๋ยวนี้
ที่ข่อยสิตัดสินใจ
เจ้าสิตัดสินใจว่าจังใดเดี๋ยว
ข่อยสิไปกินเหล้าสี
เออ เห็นว่าเขามีเงินหลายก็สิไปกินเหล้าสีพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยกูละงึดได้
แม่ข่อยก็มีแนวครับของแข้งใจเจ้าของเลยเด้
แม่นหยังมึงเป็นหยัง
ไอ้เล็กนี่ เล่าหน้าตาบ่คือฮอดเจ้า บ่คือฮอดพ่อแต่ว่าข่อยนี่หน้าตาคือเจ้าคือพ่อ ไอ้เล็กนั่นแล้วแม่นลูกเจ้าอยู่บ่
เอ้าบ่แม่นลูกกูสิแม่นลูกไผ
จักแล้วนึกว่าหาลูกพ่อใหญ่พ้นเนาะ
เอ้ากูก็เป็นผู้ออกเนาะ ก็สิลูกกูล่ะ ตั้งแต่พ่อมันกูบ่แน่ใจ
ว้าย
โอ้ย
ว่า อีแม่เลาคือว่าจั่งซั้น
ก็เบิ่งแหน่ติ หุ่นก็บ่คือสู
เออ แม่นอยู่ดอก หุ่นไอ้เหล็กเลาเป็นหุ่นใหญ่ๆ หุ่นข่อยกับหุ่นเจ้าน่ะบ่ได้ใหญ่ปานนั้น หุ่นคือพ่อใหญ่พลคัก เออ เว้ามาละแม่น
เว้าให้กูสูนคักนี่ กูสิไปอยู่ไสน้อเนาะ
เจ้าสิไปอยู่ไสข่อยถามแหน่ บ้านน่ะเป็นชื่อไผ
ชื่อแม่มึงหั่นล่ะ
รถปิกอัพ รถมอไซค์เด้
ก็เป็นชื่อแม่มึงหมดนั่นล่ะ เหลือแต่จักรยานล่ะ มันบ่มีแต่ชื่อแม่มึงหั่นน่ะ
เจ้าสิว่าเหลือแต่จักรยานจั่งใด นี่เด้ซาเล้งคันนี้ก็ของเจ้า
นี่
เออ
โอ้ย เคลียร์กันเอาโลดเด้อ
ซุมมันขี่บ่ได้ ก็เอามาให้กูหมด คู่อันคู่อย่างหั่นล่ะ อันจักรยานกับจักรยานห้างๆ เป็นของกู
บักมอด มึงสิไปไสมอด ถ้ากูเรียกกูสิไปนำ
ฟ้าวๆ มาเด้อ ข่อยสิเข้าไปในบ้าน
ห่วย มันเลยเวลานัดแล้วบ่นี่
นัดอีหยังเดี๋ยวนี้
เออ คนมีธุระเนาะ เจ้านั่นฟ้าวเสียหญ้าให้มันแล้วมันทั่ว มื้อแลงก็นอนเฝ้าอยู่นี่ บ่แม่นมีแต่มุ้ง ถ้ากูเนี่ย
จังซี่แหละเว้าให้แต่เฮา มาหาผัวเก่าเพิ่นมาว่าซั่น ไปบ่จักมา โอ้ย บัดหาเฮาเว้าให้เลย แป๊กแป๊กแป๊ก ฮะ คันเจ้าสิไปกินเหล้าสีหั่น ข้อยก็สิไปกินเหล้าขาวคือกันละ หายกันโลดเฮา หาถ้าไปยากูก็บ่เสียหัวหามันดอก หากินเหล้าขาวกูดอก